จนบุรีกว่า 500 คนนะคะคัดค้านไม่เอาโรงงานหลอมทองเหลืองทองแดงเป็นครั้งที่ 7 แล้วค่ะอ้างว่าควันพิษจากการหลอมนะคะจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสัตว์เลี้ยงพืชผลทางการเกษตรและก็คุณภาพชีวิตของชาวบ้านด้วยนะคะล่าสุดนะชาวบ้านได้ส่งเรื่องถึงคสช.รวมถึงสภาทนายความนะคะก็ลงพื้นที่ไปรับฟังปัญหาจากชาวบ้านเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมาที่วัดหนองนกแก้วอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะคะหลังจากที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนขอให้ตรวจสอบนะคะการขออนุญาตประกอบกิจการโรงงานหลอมทองแดงของบริษัท TCC หนองนกแก้วจำกัดว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่หลังจากวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาที่เรานำเสนอไปแล้วนะคะทางชาวบ้านในพื้นที่ทั้งตำบลหนองประดู่และตำบลหนองนกแก้วอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกันนะคะชาวบ้านเองก็ได้ ติดตามเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเขาได้ออกมาคัดค้านการตั้งโรงงานหลอมทองแดงของบริษัท TCC นกแก้วจำกัดนะคะแล้วก็ล่าสุดสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนะคะก็ได้ติดตามเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะมีทางสภาทนายความนะคะเข้ามาร่วมในการที่จะรวบรวมข้อมูลจากชาวบ้านด้วยนะคะเอาละค่ะเรามีสายของตัวแทนชาวบ้านอำเภอเหล่าขวัญคุณสำเนียงปานโพทองพร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณสำเนียงคะ
สวัสดีค่ะคุณอนุมาค่ะ
ค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะทางโรงงานเขายังก่อสร้างไหมหรือหยุดก่อสร้างแล้วคะ
ยังไม่ได้หยุดดำเนินการก่อสร้างเลยค่ะ ยังทำการก่อสร้างทุกวันค่ะ
ค่ะ ยังทำการก่อสร้างทุกวันนะคะเสร็จแล้วก็ในกรณีนี้ทางสภาทนายความลงไปพบปะกับพวกเราด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนนี้ค่ะ
ค่ะวันที่ 22 มิถุนายนนี้แล้วพวกเราเตรียมตัวเตรียมให้ข้อมูลกับทางสภาทนายความเขายังไงบ้างคะ
ก็ ให้ ตามเป็นจริงเลยค่ะ
ค่ะ
ท่านท่านอย่างไรก็ตอบตามความเป็นจริงนะคะคือชาวบ้านเดือดร้อนเรื่องถ้ามันเกิดทางอากาศที่คุมมลพิษนะคะพอชาวบ้านที่อำเภอละฟันเนี่ยบ้านน้องนกแก้วตำบลน้องนกแก้วกับน้องประดูเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ได้ดื่มน้ำบ่อดินนะคะกับน้ำข้นค่ะ
ค่ะ
คือไม่มีน้ำประปาดื่มหรือว่า น้ำดื่มที่กั้นกรองนะคะคือตักมาจากบ่อดินแล้วดื่มกันเลยค่ะชาวบ้านจะเป็นอยู่กันอย่างนี้มานานแล้วนะคะจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะฉะนั้นเดี๋ยวในวันที่ 22 มิถุนายนเราก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปให้ทางสภาทนายความด้วยถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วทางพี่สำเนียงบอกชาวบ้านครบถ้วนดีไหมชาวบ้านเขารู้ไหมคะว่าวันที่ 22 นี่สามารถมาให้ข้อมูลกับสภาทนายความได้เขารู้กันหมดหรือยังคะ
ค่ะ รู้หมดแล้วค่ะ
ค่ะเอาละพี่สำเนียงตอนนี้เราประสานงานไปที่กรรมการสิ่งแวดล้อมของสภาทนายความคุณสำนวนประพินอยู่ในสายเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยทางโทรศัพท์พร้อมกันเลยนะพี่สำเนียงนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสำนวนคะ
ครับสวัสดีครับคุณอนุมา
ค่ะกรณีนี้นะคะทางสภาทนายความโดยทางกรรมการด้านสิ่งแวดล้อมจะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ดำเนินการอะไรบ้างคะ
อย่างนี้นะครับเมื่อวัน อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
วันที่ 22 มิถุนายนเราลงพื้นที่โดยท่านสุวิทย์ เชยวนนะฮะซึ่งเป็นอุปนายกสภาทนายความแล้วก็เป็นประธานกรรมการสิ่งแวดล้อมเป็นคนนำทีมนะฮะ
ค่ะ
ผมก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือเป็นการสิ่งแวดล้อมก็ต้องบอกเรียนอย่างนี้นะฮะว่าเราไปตรวจสอบเนี่ยเราไปตรวจสอบสองเรื่อง
ค่ะ
เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือโรงงานเนี่ยเขายังไม่ได้ก่อสร้างนะครับก็เพียงแต่วางเขาเรียกว่าวางโครงการที่จะก่อสร้างนะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ ในส่วนของ ชาวบ้านที่จะต้อง พูดง่ายๆก็คือตอนนี้เขาหวาดระแวงนะฮะจากโรงงานเนี่ยที่ต้องเปิด ถ้าหลังจากที่สร้างเสร็จแล้ว ประกอบกิจการเนี่ย เขาก็หวาดระแวงว่ามันจะเป็นผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับโรงงานเนี้ย เป็นโรงงานเพื่อต้องการหลอมโลหะนะครับก็คือเป็นโรงงานประเภทที่3นะครับ
ค่ะ
ซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยจะต้องดำเนินการ ตามกฎหมายนะครับก็เกี่ยวกับทำรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องด้านสุขภาพก็คือทำรายงานผลกระทบด้านสุขภาพนะครับแล้วก็ สำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องรับฟังความเห็นชาวบ้านนะครับให้รอบด้าน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจากการพูดคุยกับชาวบ้านนะครับ การจัดเวทีรับฟังความเห็นชาวบ้านตรงนี้มันไม่ชัดเจนว่าได้ทำถูกต้องไหมนะครับ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ทางอุตสาหกรรมจังหวัดได้ออกใบอนุญาตไปยัง นะครับเพราะว่าถามชาวบ้านเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องตัวโรงงานเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยทราบเรื่องนะฮะเพราะว่าผมเคยให้ชาวบ้านเนี่ยไปขอ
ค่ะ ค่ะ
ใบอนุญาตนะครับก็ทราบว่าอุตสาหกรรมจังหวัดไม่ให้เอกสารพวกนี้
ค่ะ
ซึ่งก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของสภาทนายความนะฮะซึ่งเราต้องออกเอกสารหรือขอหนังสือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นอุตสาหกรรมจังหวัด แล้วก็ เกี่ยวกับสาธารณสุขจังหวัดนะครับ ว่าเขาได้ทำพวกนี้หรือเปล่านะครับ
ค่ะค่ะแต่ว่าในกรณีนี้ทางชาวบ้านก็เดินทางมาให้ข้อมูลกับสภาทนายความเมื่อวานนี้เป็นจำนวนมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าเมื่อวานก็ลำบากนิดนึงนะในการที่จัดเวทีเพราะว่าก่อนหน้านี้ จริงๆเราจัดเรา ให้ชาวบ้านจัดเวทีแล้วเราก็ไปนะฮะไปให้ความรู้ กฎหมายเนี่ยนะครับแล้วก็ไปสอบข้อเท็จจริงเนี่ยจริงๆจะไปวันแต่วันที่ 14แต่
ค่ะ
ก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่ขอร้องว่าไม่ให้ชุมนุมกันซึ่งเราก็พยายามอธิบาย นะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองมันเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมจริงๆนะครับก็ได้รับความเมตตาจาก กองพลทหารราบที่9นะครับที่เมื่อวานที่มาช่วยดูแลแล้วก็ให้จัด ครับ
ค่ะแสดงว่านับจากนี้ไปนะคะถ้าหากว่าพี่น้องในพื้นที่เขาอยากจะติดตามความคืบหน้านะพี่น้องที่เลาขวัญนี่ทางสภาทนายความพอจะบอกได้ไหมคะว่าเอ๊ะอีกนานแค่ไหนมาติดตามความคืบหน้ากันได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
คืออย่างนี้นะครับสัปดาห์นี้เราจะออกหนังสือของสภาทนายความเนี่ยไปสอบถาม หลักฐานต่างๆนะครับว่า ไอ้การที่ออกใบอนุญาตเนี่ยเขาออกไปยังแล้วถ้าออกเนี่ยนะครับได้ทำตามเงื่อนไขของกฎหมายที่กำหนดไว้ไหม นะครับเราก็ต้องเอามาดูตรงนี้ว่าการรับฟังความเห็นชาวบ้านเนี่ยมันมีการรวบรัดหรือว่ามีการที่ โดยที่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงไม่ทราบหรือเปล่าหรือว่า ถูกต้องไหมเราก็ต้องมาตรวจสอบตรงนี้ครับซึ่งตรงนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันยังไม่ใช่เป็นเรื่องของผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมโดยตรงนะฮะแต่มันเป็นเรื่องก่อน เหมือนคล้ายๆกับวิธีการป้องกันนะครับกฎหมายคือป้องกันที่ปัญหาจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเราก็ต้องดูว่า
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเขาทำถูกต้องครบถ้วนไหมแล้วพื้นที่ตรงนี้มันเหมาะไหมแก่ การที่จะมาสร้างโรงงานประเภทนี้
ค่ะ
มีผลกระทบต่ออาชีพชาวบ้านหรือผลิตภัณฑ์การเกษตรต่างๆที่เขาปลูกตรงนั้นไหมอันนี้เราต้องมาดูแผนผังก็ต้องเป็นหน้าที่ของสภาต้องตรวจสอบนะฮะเราเริ่มตรวจสอบแต่ที่นี่เลยครับ
ค่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวทางรายการสถานีประชาชนขออนุญาตติดตามความคืบหน้าจากคุณสำนวนนะสภาทนายความอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ได้ครับ ได้ครับผม
ค่ะแล้วก็ขอให้ทางพี่สำเนียงตลอดจนชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเลาขวัญสบายใจได้นะคะเพราะว่ามีทางสภาทนายความเข้ามาช่วยตรวจสอบให้ด้วยนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หลังข่าว
ครับสวัสดี
15 นาฬิกานะคะมาติดตามความคืบหน้านะคะเรื่องของผู้ที่ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงรายร้องขอความเป็นธรรมนะคะบอกว่าเงินที่เข้ามาช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้านนะคะถูกหักไปหลายรายการทีเดียวและยิ่งไปกว่านั้นนะคะเราจะช่วยกันได้อย่างไรพร้อมกับไปติดตามนะเรื่องราวของสถานีมีดีมาบอกวันนี้น่าสนใจจากคุณนรนิตค่ะ